สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะ สู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยนะครับผมวันนี้แน่นอนครับเพื่อนๆเรามาคุยหลังเกมนะครับแมนยูเซาท์แฮมป์ตันครับ เรา สามารถชนะได้แล้ว <laughs> ทุกคน เราชนะด้วยรูปเกมที่ perfect ประมาณนี้นะครับ มันไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดสำหรับผมแต่ มันเป็นเกมที่ เฮ้ยมันมันเป็นเกมที่รอคอย รอคอยจริงๆนะที่เราจะชนะแบบ clean sheet มากกว่าสองลูกอะไรแบบเนี้ย แล้วก็รูปเกมโอเคครับเรา ยอมรับว่าเซาท์แฮมป์ตันมันไม่ใช่ทีมที่แข็งอะไรมากมาย ไม่ใช่ทีมที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้ชนะซิตี้ สามศูนย์ เราไม่ได้ชนะ อาร์เซนอล สามศูนย์ หรือเราไม่ได้ชนะ อ่าลิเวอร์พูล สามศูนย์ แต่มันเป็นเกมแรกที่เราเห็น ทีมของเราชนะมากกว่าสองลูกแล้วเก็บ clean sheet ได้ แล้วรูปเกมเราคือแบบ นะ คือสู้ สู้ได้แบบสบายอะ่ะ มันไม่ได้เห็นเกมแบบนี้มันนานมากๆแล้วสำหรับผมนะครับผม เรามาดูหลังเกมครับเราเริ่มจากนะครับผมรายชื่อผู้เล่นนักเตะที่เอาลงสนามกันก่อนเนาะนะครับผมแน่นอนครับผมเกมนี้เราไปเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนาะไปบ้านเขานะครับผม บ้านของเซาท์แฮมป์ตันสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงครับผมทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผู้รักษาประตูอันเดโอนาน่าบอกแล้วมันจะมาสไตล์เดิมนะครับผู้รักษาประตูอันเดโอนาน่าครับผมคู่เซนเตอร์วันนี้แน่นอนครับลิซันโดมาร์ติเนสจับคู่กับมาไทเดลิกนะครับแล้วก็แบ็คขวาใช้เป็นมัสราอุยแบ็คซ้ายเป็นเดียโกดาโลครับ ตรงกลางอันนี้คือตอนปล่อยรายชื่อตัวจริงมาผมงงนะ อิเล็กเซนคู่ไมนูเฮ้ยคือแบบ ได้เหรอ ได้ใช่ไหม <laughs> อิเล็กเซนคู่เมนูตรงกลางนะครับมีบูโน่เฟรนันเดสเป็นจอมทัพเบอร์สิบแล้วก็อามัดดิโลเล่นฝั่งขวาอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นมาคาราฟอร์ดหน้าเป้าเป็นโจซัวเซิร์ซี่นะครับผม แน่นอนสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริง ที่มันปล่อยมาตอนแรกอะ ในหัวผมคิดแล้ว มึง overload อีกแล้วใช่ไหม เทนฮากมึงจะเล่นแบบ overload เกมรุกอีกแล้วใช่ไหมคือเติมแนวรุกเข้าไปเยอะๆใช่ไหมแล้วให้คอบบี้เมนูแม่งยืนเป็นเบอร์หกคนเดียวถูกหรือเปล่า เออแต่ว่านะครับรูปเกมที่ออกมามันไม่ใช่ครับตรงกลางของเรา มันมีความกลมกล่อมของอีเล็กเซนมากกว่าที่เราคิดนะครับคืออีเล็กเซนไม่ใช่นักเตะที่แบบ วิ่งสู้ฟัดไม่ใช่นักเตะที่แบบ วิ่งแบบลืมลืมตายอ่ะไม่ใช่นักเตะ hard man ไม่ใช่นักเตะที่วิ่งเยอะอะไรแต่ณจุดที่อีเล็กเซนเดินต้องพูดอย่างนี้นะเดินไปอยู่แม่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบ ทุกเพย์เลย อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกผมหน่อย คือไม่ว่าอิลิอ่าไม่ว่าอีริกเซนจะเดินไปไหนอะตรงที่มันเป็นตำแหน่งว่างตรงนั้นอะมันเป็นล็อกที่ เฮ้ย ผู้เล่นแมนยูสามารถจ่ายได้ แล้วก็ถ้าอีริกเซนได้บอลตรงนั้น แม่งมีเวลาให้คิดเยอะมากว่าจะทำอะไรกับบอล เออ ดีอีริกเซนลงมากลับกลายเป็นดีซะงั้น ไม่ได้ดันให้อีริกเซนขึ้นสูงครับ ไม่ได้ดันให้ไมนูขึ้นสูง แล้วก็ไม่ปล่อยให้ใครคนหนึ่งโดดเดี่ยว นี่สิ เฮ้ย นี่สิ ทำไมอีริกเทนฮากไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่ สองสาม นัดก่อน หรือมันเป็นเพราะนิสัยนักเตะ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าอีริกเซนเป็นหนึ่งคนที่หาพื้นที่เก่งมากสำหรับผมนะ ในเกมนี้นะครับผม ในเกมที่แมนยูเจอกับเซาแธมป์ตันนะ คืออีริกเซนหาพื้นที่เก่งมาก แม้แต่แม้ว่าเรตติ้งของเขาจะน้อยไปหน่อยนะ แต่ว่าคือสำหรับผมด้วยสายตาคือแม่งหาพื้นที่เก่งอะอีริกเซนนะครับผม ตอนแรกผมงงงวยอยู่ เฮ้ย ไมนูคู่อีริกเซนจะรอดหรือเปล่าวะตรงกลางพลังงาน พลังงานจากอีริกเซนจะบี้แดนกลางไหวไหม นู่นนี่นั่น สุดท้ายทำได้ดี ทำได้ดีพอสมควรนะครับผมสำหรับตรงกลางนะครับ อ่า ทีนี้เรามาพูดถึงรายตัวนะครับผม อันนั้นคือความรู้สึกนะครับ ตอนเห็น สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงเนาะ ทีนี้นะครับผมก็เรามาสับรายตัวกัน อันเดโอนาน่าวันนี้ครับ หนึ่งเซฟสำคัญเลย เซฟจุดโทษลูกนั้นตอนต้นเกม คือสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เซฟนั้นจากอันเดโอนาน่า รูปเกมอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะโดนนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ต้นเกมแล้วมันจะยากมากๆนะครับสำหรับการที่เราจะเอาประตูคืนจาก เอาง่ายๆครับ เข้ามาอุดอยู่แล้วอะ คือเขายิงพร้อมยิงหนึ่งลูกแล้วพร้อมอุดทันทีอะ เพื่อนๆนึกภาพออกไหม แล้วแมนยูทำอะไรได้ครับ คุณขึ้นเกมยังไม่ได้เลยนะตอนนั้นน่ะ แล้วมาเสียจุดโทษอีก เออ ตอนต้นเกมคือเราแย่เลยนะ แต่พอเราได้หนึ่งประตูต่อศูนย์หรือว่าลูกเซฟปาฏิหาริย์ของอันเดโอนาน่าเสร็จอะ หลังจากนั้นคือแบบดีเลยนะครับ หลังจากนั้นคือแมนยูดีเลยนะครับ อ่า อันเดโอนาน่าวันนี้ผมถ้าบอกว่าให้ เอ็ม วี พี เลยได้ไหม เป็นจุดเริ่มต้นน่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของความที่ทำให้แมนยูเราแบบพลิกกลับมาแบบแม่งกำลังจะแย่อยู่แล้ว กลับมาชนะได้อะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับอันเดโอนาน่านะ คู่เซนเตอร์ครับวันนี้มาไทเดริกจับคู่กับลิชา ทั้งสองคนเล่นได้กลมกล่อมนะ เล่นได้เข้ากันพอประมาณแล้วนะครับ ณ ตอนนี้คือมีคน มีคนเข้า มีคนซ้อน มีคนเข้า มีคนซ้อน คอยสลับกันอยู่ตลอดเวลา แต่อีก อีกนิดนึง ลิ ลิชา ลิซันโด มาร์ติเนส คือ เราเห็นลิ ลิซันโดมาร์ติเนสอะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่นัดแรกแล้วอะคือไม่รู้สิ เหมือนกับบางจังหวะที่ลิ ลิชา ลิซันโดมาร์ติเนสอะ เคยทำได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่เหมือนฤดูกาลเนี้ยที่เขาแบบฟิตเต็มถังแล้วเขาทำไม่ได้ จังหวะที่เข้าแบบแน่นๆ จังหวะที่เข้าแบบ เขาเรียกว่าไงสกัดแบบคมๆอะไรประมาณเนี้ยหายไปนะลิชา หายไปจริงๆนะครับผมส่วนคนที่มาเติมเต็มอย่างมาไทเดลิกกลับทำได้ดีแทน ดีมากๆคนหนึ่งนะครับผมดีมากเลยสำหรับผม <laughs> มาไทเดลิกคือดีจัดๆดีจริงนะครับสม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 กับที่เขาเป็นแบบ เออ wonderkid ตั้งแต่ครั้งกระนูนคือทำได้ดีมากนะครับผมสำหรับมาไทเดลิกลูกกลางอากาศเก็บเรียบลูกสกัดจากอ่าเส้นกรอบประตูมีลูกหนึ่งนะสวยๆที่สกัดที่คู่แข่งยิงผ่าน ลิชันโดมาร์ติเนสมาได้แล้วก็โดนมาไทเดลิกสกัดออกทำได้ดีนะครับผมมัสราอุยวันนี้มีโอกาสได้ยิงด้วยสับไกลยิงแต่ก็ เหมือนเหมือนเขาจะเปิดอะแต่ว่าบอลมันปิ้น <laughs> สุดท้ายโดนเซฟการเติมเกมลุกแน่นอนครับมัสราอุยทำได้ดีนะครับเกมรับวันนี้เอาอยู่นะสำหรับ มัสราอุยเพราะว่าคู่แข่งขึ้นเกมแทบไม่ได้ฝั่งมัสราอุยกับอามัดเดโลนะครับส่วนดิโก้ดาโลวันนี้นะครับทรงๆนะแต่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ เวลาที่อิเล็กเซน เวลา เวลาที่อิเล็กเซนหรือไมนูขึ้นไปข้างบนนะ ดาโลพร้อมจะหุบมาเล่นเป็นเซนเตอร์สามตัวมากๆคือไม่เติมเกมเลยเท่าที่ผมเห็นนะคือแบบแม่งไม่เติมเกมเลยปล่อยให้มัสราอุยเติมเกมแล้วดาโลพร้อมจะหุบมาเป็นเซนเตอร์สามตัวมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเดียโก้ดาโลนะวันนี้มันมีลูกหนึ่ง <laughs> คือแบบ ผมพุ่งเลยอ่ะคือแบบเป็นลูกที่อะไรนะมาฝั่งซ้ายมาคาราฟอร์ดได้ครองบอลแล้วทีนี้ก็เหมือนใครนี่แหละจ่ายมาให้ดาโลหลุดอ่ะหลุดแบบหลุดเลยมีเวลาอยู่กับบอลมีเวลาคิดมากนะครับ เข้าเท้าซ้ายครับโอ้โหเท้าขวามึงเสาห้าอยู่แล้วดาโลเท้าซ้ายมึงเปิดติดดื้อๆเลยอ่ะ <laughs> นั่นแหละนะครับผมก็อีกนิดนึงนะดาโลนะครับพยายามอีกหน่อยนะครับ คริสเตียน อีริกเซนอย่างที่ผมพูดไปครับสำคัญมากสำหรับเกมนี้สำหรับผมนะคือแบบการหาพื้นที่ว่างที่ทำให้เพื่อนแบบจ่ายบอลมาแล้วตัวเองเล่นได้มีเวลาคิดกับบอล แต่เขาไม่ วันนี้คือการขึ้นเกมจากอ่าอีริกเซนน้อยนะแต่ว่าการถ่ายเทบอลซ้ายขวาอีริกเซนวันนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ คอปปี้เมนูพลังงานแดนกลางคนเดียวที่เรามีนะวันนี้นะครับทำได้ดีวิ่งไม่หมดนะครับผมก็ เชื่อมบอลกับเพื่อนเชื่อมบอลกับพวกพี่ๆได้ดีมากๆสำหรับคอปปี้เมนูแต่ก็ยังมีจังหวะนะหลุดๆหายๆบ้างสำหรับคอปปี้เมนูนะครับโบโน่แฟนันนะครับวันนี้มีลูก killer หลายลูกนะครับแล้วก็ลูกที่แบบว่า อ่าทำให้เราได้เปรียบอย่างเงี้ยนะครับผมการเก็บบอลการครองบอลตอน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 ที่เราเล่นดีอะ แม่งบูโน่คือสำคัญจริงนะครับผมก็คือพยายามเก็บบอลพยายามครองบอลให้เพื่อนเล่นนู่นนี่นั่นพยายามปล่อยบอลต่อแทงทะลุช่องอย่างเงี้ยครับ ได้เห็นกับบูโน่เกมนี้มากๆคาร์ดบอลเขาสูงจริงนะครับแล้วก็อามัดดิโลครับวันนี้ เฟี้ยวดีสำหรับผมนะอามัดเฟี้ยวดีวันนี้คือแบบสมควรแล้วที่จะเป็นตัวจริงคือเฟี้ยวมากอามัดวันนี้ขาดอย่างเดียวคือประตูอามัดสำหรับผมนะคือแบบการขึ้นเกมฝั่งอามัดดีมากนะครับการที่เขาวิ่งเข้าไปจี้คู่แข่งนู่นนี่นั่นทำได้ดีมากๆทำให้เขาแบบ ขาดแค่ประตูกับแอสซิสต์นะครับถ้าเกิดเขาได้ประตูนะผมว่ามันจะ perfect มากกว่านี้สำหรับอามัดดิโออามัดดิโอโลดะ อามัด อามัดแล้วกันนะครับผม มาคัส แรชฟอร์ดวันนี้ยิงได้หนึ่งประตูครับ ยิงได้หนึ่งประตู เป็นประตูที่ ขอร้องละเป็นประตูที่เรียกความมั่นใจของแรชฟอร์ดกลับขึ้นมาได้ไหม แล้วเอาร่างทองร่างแรกที่เอริกเทนฮาก มาคุมทีมอะ รบกวนเอาร่างนั้นกลับขึ้นมาจากลูกนี้เลยนะมาคัส แรชฟอร์ดนับหนึ่งลูกเนี้ยแล้วยิงให้ถึงสามสิบลูกในฤดูกาลนี้ให้ดูอีกได้ไหม ขอร้องละนะครับผมคือทุกอย่างแม่งดีแล้วเว้ยมาคัส แรชฟอร์ดมันอยู่ที่จิตใจ มันอยู่ที่จิตใจ มึงเคยทำท่านี้ไม่ใช่เหรอมันอยู่ที่ความคิดมันอยู่ที่สมองเนี่ย เออ เอามันกลับขึ้นมาสิเอามันกลับขึ้นมานะครับโจโซเซิร์กซีวันนี้ นักเตะอาภัพแห่งปีสองพันยี่สิบสี่ บอกได้คำเดียวโอ้โหจะจอเซิร์กซี ไม่รู้จะพูดยังไง กองหน้าพรีเมียร์แม่งมันมีใครคมบ้างวะ นอกจากฮาแลนด์นะ เออ เซิร์กซีวันนี้แบบโอ้จอจอเลยอะแบบ พระเจ้า ถ้าลูกนั้นเป็นฮอยลุนนะ สองลูกเลยนะครับฮอยลุนคือแบบ มันมีแบบ มันมีตอนตอนต้นเกมนะครับที่อามัดหรือใครว่าปาดเข้ามาแล้วทีเนี้ย อ่าเซิร์ก เซิร์กซีได้จิ้มบอลแต่ แต่มันเบาไปอืมแต่มันเบาไปแล้วก็ ช่วงครึ่งหลังก็มีโอกาสแบบยิงจ่อๆก็ไม่เข้า นักเตะอภัพแห่งสองพันยี่สิบสี่ครับโจซัวเซิร์กซี่ สุดจริงนะครับสำหรับโจซัวเซิร์กซี่ อ่าสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงก็ประมาณนี้นะครับผมคนที่จะมาสับกันแล้วก็อ่าผู้เล่นที่โดนเปลี่ยนลงมานะครับก็จะมีใครบ้างวะ แฮร์รี่แม็กควายนะครับโดนเปลี่ยนลงมานะครับผมอ่าแล้วก็กานาโชโดนเปลี่ยนลงมาคาเซมิโร่เปลี่ยนลงมาแล้วก็อูกาเต้นะวันนี้ได้เห็นฟอร์มอูกาเต้แล้วนะ คือพลังงานแม่งเยอะจริง <laughs> วิ่งแบบ โอ้โห สุดสุดสุดจริงนะครับอูกาเต้คือแบบพลังงานเขาเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นนักเตะสาย hard man จริงๆนะ คือแบบพร้อมวิ่งชนพร้อมวิ่งปะทะแล้วก็การดักเก็บกินบอลอย่างเงี้ยคือแบบโอเคเลยสำหรับอูกาเต้นะครับมีจอห์นนี่อีแวนนะครับได้เปลี่ยนลงมานะครับห้าตัวเนาะนะครับผมทีนี้นะครับผมสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับสิ่งที่ดีๆเราพูดไปแล้วนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับทีเนี้ยคืออาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ไปดูข่าวยังไม่ไปอะไรนะเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ รบกวนหน่อย คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าแต่ละคนน่ะ อาการเป็นไงบ้างนะครับอย่าง ลิซันโดมาร์ติเนสโดยที่ที่โดนเปลี่ยนออกอ่ะผมก็เห็นมีกระเพกกระเพกนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีเดลิกนะครับผมก็ มัน ผู้ผู้ผู้ ผู้ประกาศไม่ใช่ผู้ประกาศ <laughs> คนพากย์เขาบอกว่าโดนเปลี่ยนออกเพราะอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็มี แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่กระเพกกระเพก ตอนท้ายเกมนะครับผมไม่รู้จริงๆว่าแต่ละคนอาการเป็นยังไงนะครับเป็นห่วงตรงนี้มากกว่าตรงอื่นซะด้วยซ้ำมากกว่าผลสกอร์มากกว่าอะไรเป็นห่วงผู้เล่นที่จะเจ็บณตอนนี้ แม่งมีแต่เซนเตอร์เลย มันจะเข้า loop เดิมอะ loop ที่เราขาดเซนเตอร์เมื่อปีที่แล้วเพื่อนๆจำได้ไหม นั่นแหละนะครับผมก็ ฝากทีมแพทย์ช่วยรักษาให้หน่อยแล้วก็ <laughs> อย่าให้เจ็บอีกเลยอย่าให้ใครเป็นอะไรอีกเลยนะครับผมไม่งั้นเราจะได้เห็น คาเซมิโร่จับคู่กับ อีแวน นะจ๊ะ ฝากหน่อยนะครับผมทีมแพทย์แล้วก็ฝากฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคอมเมนต์บอกผมทีว่าแต่ละคนเป็นยังไง นะครับ สำหรับหลังเกมวันนี้ก็ประมาณนี้มาด้วยอารมณ์ที่รู้สึกดีใจแล้วกันนะครับที่ได้เห็นแมนยู ได้คลีนชีทแล้วก็ได้ชนะคู่แข่งมากกว่าสองประตูเพื่อนๆที่เห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ครับรบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วก็ใครที่ดูจนจบคลิปนะครับที่ยังไม่กด Subscribe ช่องรบกวนคนละหนึ่งจึ๊กชอบกดไลค์ครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย